อ่ะสวัสดีครับวันนี้น้าหนวดตกปลาเรามีรายการใหม่นะครับวันนี้เป็นรายการน้าหนวด Cooking นะครับวันนี้ได้ปลาเก๋ามาไซส์ประมาณโลครึ่งนะขอดเกล็ดเรียบร้อยเป็นปลาเก๋าดอกแดงนะครับเดี๋ยวนี้เราจะทำเป็นเมนูปลาเก๋าราดพริกนะครับเดี๋ยวเราจะแล่ปลาก่อนเดี๋ยวมาชมตอนใหม่นะครับชอบไม่ชอบก็บอกกันด้วยแล้วกันนะโอเคอันดับแรกเดี๋ยวเรามาวันนี้เราได้ปลามาประมาณโลครึ่งนะเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งเลยแล้วกันเอาแบบง่ายๆนะครับส่วนหนึ่งเราจะนำไปต้มยำส่วนหัวเนี่ย เน้นต้มยำนะครับแล่แบบบ้านๆนะ ไม่ต้องแบบว่า อะไรมากนะครับ โอเค ส่วนนี้เดี๋ยวเราเอาไปต้มยำนะครับ มาถึงส่วนนี้ จริงๆถ้าทอดให้มันง่ายเราก็แค่บั้งนะครับ บั้งลึกๆหน่อย บั้งไปเลย เนื้อน่ากินมาก นะ ไม่ต้องเอาอะไรออกเลยนะครับเนื้อปลาเก๋า อืม อืมกระทะตั้งไฟครับ ทอดปลาน้ำมันต้องเยอะๆหน่อยนะครับ หลังจากน้ำมันร้อนจัดเรานำปลาลงนะครับ ระวังกระเด็นนิดหนึ่งครับตอนนี้ วางไปเลยครับ โอเค นะ สีสวยน่ารับประทานมาก เอาน้ำมันใส่ไปเรื่อยๆครับ ให้มันจะได้กรอบทั่วๆข้างในจะได้เหลืองๆ เอาต่อไปจะทำพริกนะครับมีพริกกับ กระเทียมแต่อันนี้เราจะใช้เป็นพริกแห้งนะ พริกแห้งจินดานะครับ นำเข้าไปเลย ไม่มีอะไรเยอะนะครับราดพริก เราใช้น้ำมันทอดปลาเมื่อกี้เลย ใส่ไปนิดนึงพอโอเค นิดนึงของผมประมาณนี้นะ รอน้ำมันร้อนนิดนึงครับใส่พริกลงไปได้เลย ใส่พริกเรียบร้อย ผัดให้หอมนิดนึงครับ น้ำมะขามเปียก ใส่ไปเลย น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บเราใช้เป็นน้ำตาลโตนด ทำกินเองนะครับอย่าไปซีเรียสนะ คนให้มันเข้ากัน จริงเติมน้ำไปนิดนึงก็ได้นะครับ ผมชอบแบบแห้งๆหน่อย เติมน้ำปลาลงไปนิดหนึ่งครับ โอเค ราดลงไปเลยจ้า เรียบร้อยครับเมนูปลาเก๋าราดพริกนะ เมนูง่ายๆทำกินที่บ้านได้ฝากช่วงน้าหนวด Cooking ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผิดพลาดกันขออภัยวันนี้ขอไปกินก่อนแล้วกันสวัสดีครับ